ครับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการจับพลังแบบหยินหยางกับอาจารย์ธนวัฒน์ อาจารย์ครับตรงๆเลยครับ อันนี้เนี่ย กลุ่มของอาจารย์เนี่ยจับพลังแบบไหน
ครับ เออเป็นพลังของหยินหยางนะครับ
ครับ
เป็นพลังสารสนามแม่เหล็กนะครับ
ครับ
ซึ่งพลังถ้ามีพิธีการปลูกเสกนะครับ พลังจักรวาลจะเปิดนะครับ จะดันพลังหยินหยางนะครับ บวกกับลบนะครับเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เราสามารถฝึกพลังได้นี้ได้ด้วย ด้วยลูกศิษย์แต่ละคนนี่สามารถฝึกได้นะครับ
อาจารย์กลุ่มของอาจารย์นี่เป็นตั้งเป็นกลุ่มอะไรขึ้นมา
ชมรมหยินหยางสมเด็จพระจารย์โตครับ
ชมรมหยินหยางสมเด็จพุทธาจารย์โต
ครับ
ชมรมนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจับพลังหรือศึกษาอะไรบ้าง
เราตั้งเพื่อให้รู้ว่าพระแท้ต้องมีพุทธคุณครับ
ครับผมก่อนหน้านี้อาจารย์เชื่อไหม
แต่ก่อนนะครับ
อ่า
ผมก่อนตอนผมยังไม่ได้ฝึกนะครับ ตอนเราพอเราฝึกวิชานี้ได้มีความรู้จากคนจีนที่อายุมากนะครับ
อ่า
อายุกำลังเก้าสิบนะครับ ถ่ายทอดวิชานี้ให้ผมนะครับ
ครับ
ที่เยาวราชนะครับ เขาถ่ายทอดพลังหยินหยางให้ผมนะครับ แล้วผมก็ฝึกวิชาเขามาเรื่อยๆนะครับ จนผมสำเร็จนะครับ
ครับ
พลังหยินหยางนี่มีมานานเป็น หลายพันปีนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาพลังหยินหยางนี่มาใช้กับพระเครื่องนะครับ โดยที่ว่าเราทดสอบไปเรื่อยๆพลังนี้เป็นพลังที่สามารถตรวจสอบพลังงานได้ครับ
ครับ อุปกรณ์นี่เรียกอะไรอาจารย์
เป็นการตรวจสอบเป็นอุปกรณ์ตรวจสอบพลังหยินหยางนะครับ
ครับ
พลังงานครับอะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้นี้ในวงในภาษาของอาจารย์เขาเรียกอะไร ไอ้สองแท่งเหล็กเนี่ย
ตัววัดพลังหยินหยางนะครับ
ตัววัดพลังหยินหยาง อาจารย์ตรวจตอนแรกมีคนเชื่อถือไหม
แรกๆก็มีจำนวนน้อยนะครับ
ครับ
พอเราตั้งชมรมแล้วคนศรัทธาเข้ามานะครับ เรื่องพลังนี่แล้วมีคนหลายๆคนที่เข้ามานี่เขาก็ศรัทธาเรื่องพลังเราก็ตรวจเช็คให้เขาเขาเชื่อมั่นเชื่อมั่นเลยโดยที่ว่าเขาเล่าประสบการณ์ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ที่เขามีผ่านพลังหยินหยางเรานะครับ
ครับ
แล้วตรวจสอบได้แล้วก็เขาก็ไปอธิบายว่าพลังนี้มีจริงนะครับ
อาจารย์พระที่มีพุทธคุณ
ครับ
แบบเมตตามหานิยมคงกระพันค้าขายนี่จะแสดงพลังเหมือนกันไหม
ถ้าเมตตาจะเปิดครับ พลังจะเปิดนะครับ
ถ้าเมตตาเนี่ยนะครับโทษนะครับเอามือจับดูนะครับ ถ้าเมตตาก็คือจะเปิดห่างอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
จะเปิดห่างอย่างนี้แต่ถ้าคงกระพันนะ
ใช่ครับ คงกระพันชาตรีก็จะเข้าพลังลบครับ พลังอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ ถ้าเป็นคงกระพันชาตรีจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ ใช่ครับ
อ่า แล้วถ้าไม่มีไม่มีพุทธคุณ
ไม่มีพุทธคุณก็จะไม่มีพลังงานครับ อย่างนี้ครับ เราสาธิตเรื่องอะไรครับ พลังงานไม่มีครับ
อ๋อ ถ้าไม่ไอเนี้ยไอตัวเนี้ยไอแท่นวางเราวางอะไรลองสักอย่าง
ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัววัดกล้องถ่ายกล้องส่องพระนะครับ
อ่า เนี่ยนะครับ
เราวัดไปนะไม่มีพลังงานนะครับ
ไม่มีพลังงาน
ทำยังไงก็ไม่มีพลังงาน แต่ถ้าเราฝึกวิชามา เราจะรู้เลยว่าของไม่จริงกับของจริงนะครับ
ก็ดูสังเกตที่มือนะครับ ว่าเป็นอิสระจากกันนะครับโอเคโอเคไอคนที่คอยจับผิดเนี่ย
แล้ว ครับ ครับ
ดูดีๆนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ กลุ่มนี้เขาเชื่อกันอย่างนี้นะครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบพระที่ผมได้มา
อ่าครับ
อันนี้ อันนี้นะครับ
ครับ
พระสมเด็จที่ได้มา จะทดสอบให้ดูนะครับ เอาพระหักก่อนดีกว่าไหม
พระหักก็ได้ครับ
นี่นี่นี่นะครับ
มีพุทธคุณนะครับแต่ว่าพุทธคุณจะ
นี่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 ผมจะทดสอบพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ที่ได้มาใส่ใส่ถุงนี้ก็ทดสอบได้
ได้ครับได้ครับอาจารย์ครับผม
โอเคนะครับ
นี่ครับ ครับมันเป็นพลังงานนะครับ
สังเกตที่มืออาจารย์นะครับว่ามือไม่ได้มือนิ่งนะครับ
อยู่นิ่งๆครับ นี่ครับ
นี่นะครับสังเกตให้ดูนะครับ
นี่นิ่งๆ
คือคือคือคุณไม่เชื่อคุณก็ เสียร้อยหนึ่งนะถ้าข้างนอกอ่ะ วันนี้อาจารย์มาเสียห้าสิบเพื่อที่จะรู้ว่า
ห้าสิบครับ
เพื่อที่จะรู้นะครับ ว่าเขาเชื่อกันนี้นะครับ
นี่ครับ
อันนี้มีพุทธคุณยังไงอาจารย์
ด้านเมตตามหานิยมครับ
นี่นะครับ องค์นี้เป็นเมตตามหานิยม
นะเมตตามหานิยมนะครับ
โอเค เอ๊ะแสดงว่าแขวนค้าขายดี
ค้าขายเรื่องติดต่อการค้าเซ็นสัญญาอะไรนะครับเซ็นทีเดียวจบเลยครับ
อ่า นี่นะครับ คือมีเขาเชื่อกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
จริงๆก็เชื่อได้นะ
<laughs>
<laughs> โอเค องค์นี้ นี่นี่อาจารย์ใส่กรอบกันอย่างนี้เนี่ยพุทธพลังหยินหยางมันขึ้นเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับในรูป ในไลน์เราส่งรูปมาเราก็
เอ้ยไอตัวพวกนี้มันไม่มีต่อผลเหรอ
ไม่มีผลงานผลครับ
ไม่มีผลนะ
ครับไม่มีผลครับ
นี่นี่นี่ผมจะลอง
นี่ครับ นี่ครับ ถ้าของแท้นี่มันจะไม่กลับไม่กลับมานะครับ
อันนี้ อ่า
พลังจะขึ้นสูงเลยครับ
อ่า
ถ้าของของลูกศิษย์ก็จะพลังจะน้อยลงครับ
อ๋ออันนี้เป็นไง
อันนี้ของแท้เลยนี่มี มีเทวดาคุ้มครองอยู่ในองค์พระนะครับเพราะขึ้นสูงมาก
นี่นะครับ นี่นี่นี่ครับ คือถ้าเป็นถ้าคิดว่านี่เป็นวัสดุนะครับ
อ่า
เอาพระวาง นี่นะครับ
อืม
มีไหม
ไม่มีพลังงานนะครับ
นี่นะครับ ไม่มีพลังงาน นี่นี่คือพลาสติกขัดผ้านะครับ
อืม
ถ้าเป็นมือทำเนี่ยมันต้องสั่งได้
อ่า ครับอันนี้เรา
ครับอันนี้อันนี้ใช้ได้อยู่ทางไหน
ด้านเมตตามหานิยมครับ
สบายใจได้นะครับผมที่สอง อ๋อนี่พระสมเด็จสองหน้าพุทธซ้อน
อ่า
ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้นะครับ อาจารย์ ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นบอกหมอบอกได้ไหมว่ามันมีพุทธคุณไงถ้าอาจารย์ไม่ดูดูเลยตรงๆเลย
อ่า เออเราเราสามารถดูได้ด้วยเพราะเราฝึกวิชานี้นะเราสามารถรู้ว่าองค์นี้เป็นพลังคุณไสยพลังหนังเหนียว
ครับ
อันด้านเมตตามหานิยมก็รู้หมดครับ
นี่นะครับมีหน้ามีตานะครับพุทธซ้อนมีหน้ามีตา
นี่ครับ
จะลองให้ดูนะครับ
นี่ครับ เราอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้เราไม่
ดูดูสังเกตที่มือนะครับ ว่าถ้าถ้าถ้าอาจารย์โกหก มือนี่นี่นี่ถ้าเป็นสายอื่นนี่มือจะนิ่งๆนี่
ครับ แนนิ่งครับแล้วก็ดึง
อาจารย์อย่างนี้ดีทางไหน
ดีด้านเมตตามหานิยมครับ
อ้าวพระพระสม
แล้วก็มี มีสองพลัง
อ่ะ
พลังหนึ่งคือเมตตามหานิยมอีกพลังหนึ่งคือด้านการต่อสู้อะไรเงี้ยครับพลังเหนียว
ใครได้รับไปสบายใจ
สบายใจครับครบเขาเรียกว่าเอ่อครบทุกอย่างนะครับ
ครับอาจารย์จับแล้วไม่ขึ้นก็มี
มีครับถ้าไม่มีก็เกเลยครับ
อาจารย์สั่งเปล่า
ไม่ได้สั่งนะ
ผมทางอ่านี้อันนี้เป็นพระหักนะครับ
อ่า
พระหักเด็ดบางคม มีตาด้วยนะผมทำหักเอง
ได้ครับ
ได้นะครับ อาจารย์พระหักพลังจะหายไหม
หายครับหายหายไป ร่วม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เดี๋ยวถ้าผมผมจับแค่ครึ่งองค์ได้ไหม
ได้ครับได้มันมีพลังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับแค่ครึ่งองค์นะครับ
นะครับ
เฮ้ย
ครับ
พุทธคุณแรงนะครับ
อ่าของแท้ครับเขาก็ของแท้
นี่หักครึ่งองค์นะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะไปหากาวต่อเนี่ย
ยังแท้อยู่ครับแต่ว่า
<laughs> ยังแท้อยู่นะครับ
ครับ นี่มีพุทธคุณนะครับ
มีพุทธคุณ จริงๆอาจารย์ครึ่งองค์แขวนได้ไหมพระถ้ามีพุทธคุณพระครึ่งองค์แขวนได้ไหมถ้ามีพุทธคุณ
ฮะ ได้ครับ
นี่ถ้ามีพุทธคุณใครมีครึ่งองค์ก็แขวนได้นะครับ
ได้ครับเพราะว่า มวลสารของสมเด็จนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าพลังพุทธคุณก็จะหายไปหน่อยนะครับ
หายไปหน่อยหนึ่ง
อ่าครับ
อาจารย์ คนไม่เข้าใจมีเยอะไหม
มีเยอะครับแต่ว่าจากวันนี้ไปนี่คนก็จะเชื่อมั่นเรื่องพลังนะครับ
พุทธคุณมากขึ้น
มากขึ้นครับ
อาจารย์เคยเจอพวกที่พูดไม่เข้าหูขนาดไหน
โอ้ผมเจอ
พูดไม่เข้าหูแบบพูดหูแบบ
เจอ ไม่ยอมรับเลยนะครับ
อ่ามันจะพูดขนาดไหน
เขาจะไม่ยอมรับเลยในสิ่งที่ว่า ผมบอกว่าถ้าเธอ จะยอมรับนะเอาของคุณมาตรวจสอบผมไหม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองอีกนิดหน่อยนะครับ
อ่าครับ
มีของมาลองเยอะ ถ้าคุณมาจับพลังที่อื่นนะร้อยหนึ่งนะครับ เพราะถ้าจับฟรีนี่จับทั้งวัน อาจารย์เคยจับฟรีที่ไหน
จับฟรีเยอะมาก
เคยจับฟรีหลายงานแล้วนะครับ
หลายงานแม้แต่อาจารย์ของอาจารย์สุรพลเนี่ย
อ่ะ
เยอะมากผมจับ
อาจารย์สร้างสร้างใหม่จะมีพุทธคุณไหม
มีครับแต่ว่าพลังมันจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูนะครับทดสอบได้ครับ
อ่าแต่นี้นะ นี่ครับสร้างใหม่นะครับเป็น
ทดสอบ
เป็นเพลงอาจารย์โอเค
เนี่ยครับ
เดี๋ยวถ้าไม่ขึ้นเนี่ยต้องคืนวัดนะ เฮ้ยเอาเอา
อันนี้นะครับเป็นสายเขาเรียกว่า มีพลังครับพลังแต่น้อยนะครับ
อ๋อมีพลังนะครับแต่น้อย
แต่ว่า คือพญานาคเนี่ยเขาเรียกว่าคุณไสยครับ
ครับกันคุณสายก่อน
กันคุณไสยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ท่านพญานาคเนี่ยมันจะมี มีหลายชั้นนะครับ
ครับ
ชั้นฟ้าชั้นพิภพแล้วก็ชั้นบาดาลนะครับถ้าอยู่ในชั้นบาดาลนี้ก็ยังไม่ ไม่สำเร็จนะครับต้องขึ้นมาบวชขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำพิธี
นี่นี่สันนิษฐานว่าพระไม่ถึงนะครับเดี๋ยวลองจับดูนะครับ
อันนี้พลังน้อยนะครับ
พลังน้อยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าแขวนไม่ได้
อันนี้มีเมตตาแต่ว่าเราสามารถถามได้นะว่าอันนี้เป็นของลูกศิษย์หรือครูบาอาจารย์นะครับถามเลยครับ
อันนี้เป็นของลูกศิษย์หรือครูบาอาจารย์
ถามว่าลูกศิษย์ไหมอะไรเงี้ยครับ
ลูกศิษย์ไหมถ้าเป็นลูกศิษย์จะบอกบอกบอกยังไง
อ่า พลังก็จะน้อยนะครับเราเราตรวจสอบมานะครับ อันนี้เป็นพลังลูกศิษย์นะครับถ้าถามของอาจารย์นี่มันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
ไม่ขึ้นเลยเหรอไม่ไม่ไม่กระดิกเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่กระดิกครับของ
ถ้าเป็นของครูบาอาจารย์
อ่าของสมเด็จพระจันทร์โตอย่างเงี้ย
ของเป็นเป็นของสมเด็จพระอาจารย์โต
เนี่ยครับเราตรวจสอบได้เนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ขึ้นครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของสมเด็จพระจันทร์โต อันนี้เป็นลูกศิษย์เราถามลูกศิษย์
งงนะครับงง
อันนี้ เราสามารถตอบตรวจตรวจสอบได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพลังจักรวาลที่ ส่งพลังมาไม่ใช่ผมเป็นคนทำนะครับผมเป็นคนฝึกวิชาแต่ว่าถ่ายทอดพลังนะครับ
อาจารย์ อันนี้เดี๋ยวผมผมผมก็จับสักสิบองค์แล้วอาจารย์
ได้ครับ อันนี้ได้ครับอันนี้พลังฤาษีนะครับ
นี่พลังฤาษีนะครับแสดงว่าคนที่ให้พระผมนี่ให้พระดีมาทั้งนั้น
ใช่ครับ
พลังมากน้อยนี้ต้องรับไว้ก่อน
<laughs>
นี่เป็นพระดีนะครับไม่ได้ลบหลู่ท่านที่ให้แจกมานะครับ
อ่า
แต่ต้องการที่จะพิสูจน์
นี่ครับพี่ อันนี้เป็นบังขุนพรหมครับ
อ๋อนี่เป็นบางขุนพรหม
ครับพลังบังขุนพรหม ครับบังขุนพรหม สามารถตอบได้เลยครับวิชานี้สามารถตอบได้เลย
อาจารย์คนมาจับกับอาจารย์วันนี้เขาถามอะไรบ้าง
ถามว่าครูบาอาจารย์ไหมของแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ของใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ตอบให้เขาแบบ จะๆเลย อันนี้เกนะ
บอกเขาได้
บอกเขาเลยว่าอันนี้ไม่มีพลัง
แล้วเขาไม่เขาเขาไม่ตำหนิอาจารย์หรอ
ไม่ตำหนิครับเพราะว่าเราดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหา เขาไม่สามารถโต้เถียงกับผมได้เพราะว่าผมทำ ตรวจสอบพวกพระสมเด็จนี่เยอะมากนะครับ
นี่นะครับผมได้พระแจกมานี่ผมจะลองให้ทุกคนนะครับ
ไม่ใช่ว่า อ่า
ใครจำได้ก็ดูเองนะครับว่าใครแจกผมมา
อันนี้โอเคนะครับ
นี่ใครใครจำเอาเองนะครับที่เคยแจกผมมานี่ มาลองให้ดูทุกคน เขาไม่กล้ามาอาจารย์
อันนี้เนื้อ ไม่ก็เข้ามา
เขาก็เสียฟอร์ม
เดี๋ยวฟอร์ม
<laughs> คือใคร
มาเจอเจอผมเนี่ยนะเดี๋ยวเขาฟอร์มก็จะเสียมากกว่านี้ครับ
อันนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นนี่คุณมาเองเสียฟอร์มผมมาผมผมไม่กลัวเสียฟอร์มอันนี้พระได้ฟรีมาจากคนหนึ่งนะ
<laughs> นี่ครับ
นี่ลองให้ดูแล้วครับ
อันนี้โอเคเลยครับ
โอเค
เนื้อผงใบละน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ
แล้วแล้ว อ่าพระดำ
ที่ของอาจารย์สุรพลนะครับ
เฮ้ยรู้อีก
รู้ว่าไม่ได้
โอ้ยโอเค
ผมตรวจสอบพวกนี้นะครับของผมนี่แท้นะครับ
อันนี้อันนี้องค์หนึ่ง นี่องค์นึงครับได้แจกฟรีมาเหมือนกันเขาให้มาทดสอบอาจารย์ดูกันเองนะครับที่ใครให้ผมมานี้ ดูกัน
เออ
อาจารย์อาจารย์จับพลังขึ้นเอาใจผมมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับเกก็บอกเกเลย <laughs> เนี่ย
โอเคนะครับ อ้าวเฮ้ย
อันนี้ก็มีพลังนะ อันนี้ดีด้วยนะครับ
นี่นะครับ
นี่ดีด้วยนะครับ
เหมือนเล่นกลนะครับเหมือนเชื่อไม่ได้นะครับ
<laughs>
ถ้าใครจะมาลองดูว่าพระ ถ้าจับแล้วพุทธคุณไม่ขึ้นไม่กล้าแขวนเหมือนกัน
อ่านั่นครับ
ทำเป็นหัวเราะหัวเราะ <laughs> โอเค
ถ้าของ
อ่า
ของไม่จริงเนี่ยไม่ขึ้นนะ
อาจีอันนี้เป็นหยกหยกที่มีคนเก็บกันบานตะไทยนะครับ
อ่านะครับ
อันนี้ทองคำแท้นะครับอันนี้หยกนะครับ
อ่านี่เดี๋ยวครับ
จะมีพุทธคุณไหมอาจารย์
มีครับ ผมตรวจสอบมาเยอะมาก
อ่าอันนี้เป็นคำยืนยันนะครับใครมีพระเนื้อหยก
ตรวจสอบ เนี่ย
นี่นะครับ
อันนี้เป็นของวังหน้านะครับ
นี่
ไม่ทันสมเด็จโตครับ
นี่นะครับแต่แต่แต่แขวนได้
แท้ครับ
นี่ใคร
พิธีใหญ่ครับพิธีใหญ่
ใครมีเนื้อหยกอย่าทิ้งนะครับ
พิธีใหญ่นะครับอันนี้พิธีใหญ่
นี่นี่นี่คำยืนยันของอาจารย์นะผมไม่เกี่ยว
อ่ามีหลวงปู่เทพลูกอุดรนะครับ ปลูกเสกอยู่นะครับอัญเชิญมานะครับ
อันนี้เป็น หลวงพ่อพี่นะอ่า
อืม
ลองดูลองดูลองดูพระใหม่
อันนี้คุณใสนะครับ
ฮะ
คุณใสครับ
เฮ้ย
หนังเหนียวใสเหนียวนะครับเป็นแต่เป็น
ใครใครจะแอบยิงผมตอนนี้มีพระนะครับ
พระใหม่ครับ <laughs> เป็นคุณใสนะแต่พระใหม่นะครับเป็นเกจิสร้างนะ
เป็นพระใหม่ อันนี้อันนี้นี่อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเราจะทดสอบกันอาจารย์ใหม่เอี่ยมขึ้นไหม
อืม ขึ้นครับแต่ขึ้นนิดเดียว
ใหม่เอ้ารู้เลย
ใช่ครับ
เออเฮ้ย
พลังนิดเดียวนะครับพลังมัน พวกเกจิสร้างอะไรครับ
เออเฮ้ย
ถ้าเกจิสร้างเนี่ยพลังนิดเดียวครับคือของใหม่นะครับเราสามารถตรวจสอบได้
โอ้แขวนไม่สบายใจแล้วพลังนิดเดียว
<laughs>
คือคือ อ่า
นี่นะ
อันนี้ก็มีคนให้ผมมานะครับดูหน้าหน้าพระไว้นะคนที่ให้ผมมา ดูพิจารณากันเราเองนะครับ ไม่กล้ามาถามเอง
<laughs>
กลัวผมหน้าแตก โอ้ยพอไหว
อันนี้โอเคครับ แต่ว่าเป็นยุคปลายๆแล้วครับ
นี่ยุคปลายๆนะครับเหมือนเล่นกลนะครับ
ยุคปลาย ยุคปลายนะครับไม่ใช่ยุคต้นนะครับ
โอ้ คนที่ให้พระผมมาขอบคุณมากนะครับพุทธคุณดีทุกทุกองค์
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ หลวงพ่อรวยชนะจน
อ่า
หลวงพ่อรวยชนะจนที่ดังๆอยู่นะครับ
อืมครับ
เก๊แท้ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจับพลังดูก่อน
อันนี้โอเคครับเป็นผ้าใหม่นะครับ
อ้าว นี่นะครับหลวงพ่อรวยชนะจนใครที่ให้ผมมาโอเคเลยนะครับ
<laughs>
ยังไม่หมดเพื่อพวกให้มาเยอะ อันนี้เขาว่าจะโดดเลยนะครับ
อันนี้สายเหนียวด้วยครับ
เฮ้ย
สายเหนียวด้วยสองพลังครับ อันนี้สองพลัง
เฮ้ยนี่เป็นพระที่ประชาชนคฤหัสถ์สร้างนะครับเขาสร้างเพื่อแจก
สองพลังอันนี้สอง
อาจารย์ทำไมพระที่คนสร้างเพื่อแจกแล้วมันมีพลัง
คน ก็เขาสร้างแบบ
อันนี้นะครับเป็นคนธรรมดาสร้างนะครับไม่ใช่พระสร้างนะครับ
แจกให้เขา
อยู่เชียงใหม่
อ่า
โอ้พุทธคุณใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้เขามี มีบารมีคาถาอาคมอะไรเงี้ย
นี่นี่อันหนึ่งพวกที่ให้มานะครับดูเอาเองนะครับ
อืม
อาจารย์ เออเฮ้ย
นี่โอเค อันนี้เนื้อดีครับ
เหมือนเล่นกลนะครับ
นี่ครับ เราไม่ไปทำอะไรนะครับ
มือมีแมงกะดิกนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่ครับ มันเป็นพลังงานนะครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์ หรือไม่ใช่ไสยศาสตร์อะไรนะครับหลักวิทยาศาสตร์คือพลังบวกลบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักองค์อาจารย์
ได้ได้
ตบท้ายหลวงพ่อเงิน
เนี่ย
หลวงพ่อเงินคาดว่ามีพุทธคุณด้านไหน
ด้านสองพลังมีเมตตากับหนังเหนียว ครับ ถ้า อันนี้พระใหม่นะครับ
พระใหม่จะแสดงไอ้ตัวนี้จะตีน้อยมาก
ตีน้อยครับพระใหม่
แสดงว่าเกจิเสกไม่ถึงอ่ะ
เอ่อเกจิสร้างเนี่ยบารมีมันไม่เท่ากันครับ
ครับเดี๋ยวผมจะลองจับอันนะครับเพื่อที่จะดู
อ่า
สำหรับคนที่ฝากฝากมานะครับ
<laughs>
คือไม่กล้ามาเอง แท้เก๊แท้ไม่รู้นะครับจับพลังดูก่อน
ครับ
อาจารย์จับพลังแล้วมันดีตรงไหน
ก็เราทำให้เราสบายใจนะครับแล้วก็
แขวนได้อย่างอาจารย์นี่มีอะไร
อันนี้เมตตามหานิยมอันนี้
โอ้ยแสดงว่าคนให้พระผมนี่มันเออเพราะก่อนไม่โดน
องค์นี้ใช้ได้เลยครับ องค์นี้ใช้ได้เลยพลังแรงมาก
ใช้ได้ใช้ได้ต้องเก็บไว้
พลัง
ไม่รู้จะแยกถุงยังไงเนี่ย <laughs> ไอพี่
พลังแรง แรงมากเลย
พวกเขาฝากมาให้เช็คทุกองค์เลยเนี่ยนี่อีกองค์หนึ่ง
อันนี้เนื้อไม่ถึงนะครับ
ครับเออ
พลังไม่ใช่เนื้อไม่ถึงครับสร้างเกจิสร้างมาที่หลังในยุคหลัง
พอละสบายใจแล้วอาจารย์ปกตินี้สำนักงานอาจารย์อยู่ตรงไหน
ยุคหลัง คือเมื่อก่อนผม ทำที่ บางกะปินะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ธุรกิจมันเยอะมากอะไรเงี้ยคนเชิญไปโน่นเชิญไปนี่ไปตรวจสอบพระเนี่ย ยิ่งมาออกรายการของท่านอาจารย์ไตรเทพนะครับ
มีคนมีคนมีคนหลงเชื่อเยอะไหมอาจารย์
มันไม่ใช่หลงเชื่อครับเชื่อโดยสนิทใจเลยครับ
เฮ้ย
เอา
ไอ้จับสองอันนี้เนี่ยนะมีคนเชื่อ
เชื่อผมอย่างแบบสนิทใจเลยครับเอาเงินมาให้ผมเนี่ย
เอาละพอ
คนไหนนะครับ เป็นแสนแล้วนะครับผมบอกให้บอก
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะ คนมา มาเป็นลูกศิษย์ผมก็มีเป็นสิบแล้วนะครับที่มาเรียนรู้ของผม
สายจับพลังที่เราหัวเราะเยาะกันนะครับ ตอนนี้หัวเราะไม่ออกแล้ว
<laughs> ไม่ออกครับมาเจอผมนี่เสร็จหมดครับ
อาจารย์พระคนดังๆองค์เป็นล้านพุทธคุณไม่มีมีไหม
มีครับ แล้วเราตรวจสอบมาแล้วนะครับมันไม่ใช่ครับ
อ่านะครับองค์เป็นล้าน
ใช่ครับ
องค์เป็นร้อยพุทธคุณเท่าล้านมีไหม
อะไรนะครับ
พระองค์เป็นร้อยพุทธคุณเป็นเท่ากับเป็นล้านมีไหม
เป็นล้าน มีครับ เพราะ ทานสมเด็จพระจารย์โตนะครับพลังหยินหยางนะครับตรวจสอบถ้าองค์ไหนทันเราใส่แล้วสบายใจนะครับ
พระองค์เป็นร้อยพุทธคุณเท่ากับองค์เป็นล้านพระองค์เป็นล้านไม่มีพุทธคุณ
<laughs> มีครับ
มีนะครับนี่นี่
ผมตรวจสอบมาเยอะแล้วครับการยืนยันได้
นี่นี่ อันนี้ อาจารย์พูดนะครับผมไม่ได้พูด
ยืนยันได้ว่ามันไม่ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริง
ครับ
ผมเคยตรวจสอบพวกพระองค์ อ่าเป็นร้อยมาแล้วร้อยเป็นล้านนะครับร้อยล้านอย่างเงี้ย
ครับ
พุทธคุณไม่มีครับ นี่ครับของจริงนะครับ
นี่นี่
อันนี้ยืนยันได้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ เคยขายให้กับ
สักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่งนะครับเราไม่อยากเอ่ยชื่อ
อ่าสักคนหนึ่งอย่าบอกชื่อ
เพราะเขาซื้อผมไปในราคาสามร้อยนะครับ
อ่า
เมื่อหลายปีสิบปีแล้วครับสิบกว่าปีนะครับ ซื้อผมมาเหมาทีองค์เดียวยี่สิบองค์นะครับเขาไปทำนะครับทำให้พระองค์นี้เป็นพระแท้เพราะพิมพ์นี้พิมพ์พิมพ์สวยมาก
ครับ
เนื้อมวลสารอะไรได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าพุทธพลังมันไม่มีครับ
ครับ
พอเรามาตรวจสอบนี่พลังไม่มีเลยนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ของจริงนะครับ
ก็ ใครได้แบบนี้ไป จำไว้ครับจำหน้าตาไว้จำหน้าตาไว้
มีหลาย มี มีหลายพิมพ์นะครับ ทั้งพิมพ์เจดีพิมพ์อะไรคนที่เช่าไปนี่จะต้อง
ระวังนะครับเข้าไปหลักแสน
ไม่ใช่หลักแสนหลักล้านนะครับ เขาซื้อไป สะ
ไปทำให้แท้
ทำให้แท้นี่ขายหลักล้านนะครับ
นะครับดูนะครับ
<laughs> นี่ครับไม่มีพลังงานนะ เป็นผ้าที่มันทำขึ้นมานะครับ
นี่นะครับ
<laughs>
ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
ครับ
นี่ทำให้ดูนี่ตัดสินใจเอาเองโตๆกันแล้ว
ใช่ครับอันนี้ ผมตรวจสอบให้เขาเยอะมากครับ
ครับ
มีหลายท่านนะที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ
อ่า
เป็นสายเซียนอะไรครับ
ครับ
มาตรวจสอบกับผมนี่นะ ซึ่งพาลูกศิษย์เขาไอ้ลูกลูกเขานะครับที่เป็น เป็นเซียนนะครับมาออกรายการนะแล้วก็บอกว่า ของ ของหลวงปู่ทิมนะครับ ปี
โอ้เฮ้ย หมดอารมณ์เลย
ปี ปีหนึ่งห้านะครับ คือผมว่ารับกับมือนะครับ ลูกศิษย์ผมแต่ละคนก็รับกับมือหลวงปู่ทิมนะครับ เขามอบให้ครับครับแล้วตีของผมมันเป็นของเกนะครับ ซึ่งผมก็ไปถามเซียนคนนั้นนะว่าที่เป็นลูกเขานะครับว่ามีหลวงปู่ทิมที่แท้ไหม เขาหยิบองค์องค์นั้นมานะครับเลี่ยมทองนะครับเขาบอกว่าแสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งผมตรวจสอบเขาผมบอกว่า พวกผมเนี่ยหัวเราะกันเลยครับว่ามันเป็นพระไม่ใช่นะครับ
ใครใครสนใจกับอาจารย์ธนวัฒน์มาเบอร์นี้เลยนะครับ ไม่ต้องโทรถามผม โทรหาอาจารย์โดยตรงเลยเบอร์นี้เบอร์นี้
เขา
รับโทรศัพท์เองไหมครับอาจารย์
รับครับรับเพราะตอนนี้ลูกศิษย์เยอะมาก
อ่าโทรมาที่เบอร์นี้นะครับ อยากรู้ ร้อยหนึ่งนะครับ
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งนะครับค่าตอบค่าสงสัย
อาจารย์ธนวัฒน์นะอาจารย์ธนวัฒน์ ประธานชมรมหยินหยางสมเด็จโตนะครับ
อาจารย์ขออาจารย์นี้เก็บในชมรมจับได้กี่คน
นะ
ในชมรมจับแบบอาจารย์ได้กี่คน
จับกับเรื่องพระ
เนี่ยเนี่ยทำแบบเนี้ย
มี มีหลายท่านนะครับ
มีหลายท่านนะครับ
ที่เป็นลูกศิษย์ผมนะครับ
ครับ
เขาฝึกวิชาชั้นสูงนะครับของฤาษีลิงดำนะครับ
ครับ
เขามาฝึกวิชานี้เขาฝึกได้เร็วมากเลยครับ
ลองมาพิสูจน์กันนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมโชว์พลังจักรวาลก่อนนะครับ
อ่า
การการฝึกวิชานะครับขอนิดเดียวนะครับ
ครับ
วิชาการฝึกนะครับบทที่หนึ่งกับถึงบทที่สามนี่ง่ายนิดเดียวครับ
ครับ
บทที่หนึ่งนี้ครับ ไปทางซ้ายพุทธังไปทางขวาพุทธังไปทางซ้าย พุทธังไปทางขวาพุทธังไปทางซ้ายพุทธังไปทางขวาพุทธังไปทางซ้าย บทที่สองนะครับการฝึกวิชานะบทที่สองพุทธังไปทางขวา พุทธังไปทางซ้ายพุทธังไปทางขวาพุทธังไปทางซ้าย มีลมก็ไม่เป็นไรนะครับเราฝึกได้พุทธังไปทางขวา พุทธังไปทางซ้าย
อาจารย์ผมจับมือเนี่ยอาจารย์เผื่อมืออาจารย์โยก
อ่า
ผมจับมืออาจารย์ไม่ให้อาจารย์โยกนะครับ
จับได้ อ่าได้ครับ
เน่เน่เน่
พุทธังไปทางขวา พุทธังไปทางซ้ายพุทธังไปทางขวา
อาจารย์นี่เป็นแม่เหล็กปะเนี่ย
อันนี้เป็นพลังมือ
อาจารย์เอาแหวนออกไหม
<laughs> ทดสอบนะ
เผื่ออาจารย์เอาแม่เหล็กใส่
อ๋อไม่
เผื่อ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 เอ้ยใส่แม่เหล็กไว้นี่ว่า
เดี๋ยวจะโชว์โชว์พลังจักรวาลดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์แม่เหล็กออกก่อนอ่าเอาเอานี่ออกเผื่อเผื่อมีคนสงสัยไง
นี่นะครับ
อ่าเผื่อเอาออกด้วยออกด้วย
เอาด้วย
เผื่อมันบอกคนเผื่อผู้ชมมันสงสัย
นี่นะครับ
อ่านี่นี่นี่
บท บทที่สามนะครับ
อ่า
บทที่สามนะครับ เอาบทที่สามนะครับ บทที่สามนะปุบข้อหุบออกหุบข้อหุบออกหุบข้อพลังหุบข้อพลังจักรวาลหุบออก
อาจารย์อาจารย์ลองเอามือเอามือที่ไม่มีแหวนทำอีกที อ่าเราจะดูนะครับมือไม่มีแหวนอ่ะทำทำพุทธังไปทางซ้ายทำมังไปทางขวาก่อน
อ่านี่นะครับ
นี่ไม่มีแหวนนะครับ
ไม่มีแหวนนะครับ
นี่นี่
พุทธังไปทางซ้ายพุทธังไปทางขวา เป็นบทบทของสมเด็จพระจารย์โตนะครับ
นี่
เรียนได้นะครับ นะพุทธังไปทางซ้ายพุทธัง
สบายใจแล้วนะครับไม่มีแหวน
นี่นะครับอีกข้างหนึ่งครับ
อ่าอีกข้างอีกข้างหนึ่งไม่มีแหวน
ต้องฝึก ฝึกสองด้านนะครับ
อาจารย์ซ่อนไว้ในนาฬิกาเปล่า
ไม่มีนะอะไรถอดนาฬิกาไหม
นาฬิกาถอดไปนี่
อ่าถอดนาฬิกา
ถอดเสื้อผ้าได้ไหมคะ
อันนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นของเล่นนะของจริงนะครับถ้าอยากเรียนเป็นลูกศิษย์นะฝึกได้ครับและ ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านจะภูมิใจมากว่าเราได้ฝึกพลังงานของหยินหยางนะครับได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธนวัฒน์นะนี่ครับไปทางขวานะครับไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายนะครับมันเป็นพลังงานนะครับที่เราส่งกระแสจิตนะครับ ส่งพลังงานเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ
ดมยาดมเลยครับงานนี้
อันนี้นะทุกคนนะครับพลังจักรวาลนะตะกี้ผมเปิดพลังจักรวาลเนี่ยเหนื่อยมากเลยครับเชิญพลังจักรวาล พลังจักรวาลสมเด็จพระจารย์โตนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับอันนี้เป็นพลังงานของเรานะครับ พลังงานนะครับ
เริ่มแรกผมก็จะให้
พลังจักรวาลเช็ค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 พลังจักรวาล
เพื่อนสมาชิกคนใดคนหนึ่งนะครับ
อึ้งไหมครับ
เช็คพลังจักรวาลเช็คพลังจักรวาล
ไอ
เป็นผู้จับนะครับซึ่งผมก็ไม่
เช็คพลังจักรวาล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 
รู้เห็นเป็นใจนะครับว่าท่านจับเลขอะไร
อาจารย์ต้องเอานี่ออกแล้วผมว่า
เพราะฉะนั้นอย่าให้พี่เรืองไกร เอาใครดีเอา
อาจารย์โกง
อันนี้เป็นพลังจักรวาลครับ
เดี๋ยวอาจารย์เอานี่ออกอีกทีดิ
เอาผู้สูงอายุก่อนนะครับ
เพื่อมันมีแม่เหล็กอ่ะ
เด็ก
เดี๋ยวจะ
ตัวท้ายครับ
หาว่าอาจารย์โกง
อ๋อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ตัวท้าย
แกต้องถอดเสื้อแล้วงานนี้
นะครับ
โดนเปลือยทีละชิ้นแล้วเนี่ย
อันนี้ ขอเชิญนะครับ
นี่นะ เดี๋ยวผมดูนะครับ
อ่านะครับ
แดงช่วยจับ
อันนี้เป็นพลังงานมือเรานะครับ
หนึ่งใบนะครับ
นะครับไม่มีแม่ไม่มีโลหะ
พลัง ไม่มีอะไรนะครับเรานี่ครับพลังจักรวาลนี่ครับ
จะเป็นเกียรติให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับหนึ่งใบส่งมา
เออน่ะ
พลังจักรวาลนี่ตรวจสอบได้นะครับ
ให้ผม ส่งมาให้ผม
ครับจับได้นะครับ
ว่าเลขนี้หนึ่งใบนะครับ
จับได้นะครับ จับได้อย่าจับแรงนะครับจับมือผม
อันนี้ใบนี้ไม่รู้เป็นเลขอะไรนะครับน่าจะเป็น
จับเบาๆนะครับ
อ๋อจับเพื่อไม่ให้
ผู้ให้โชคใครนะครับ
จับเบาๆนะครับ
หมายเลขท้ายบัตรประชาชน
จับเบาๆนะครับ
ออกมามาทดสอบกันเองนะครับ
เลขท้ายสองตัวสามสองไทยมีค
<laughs>
อาจารย์ปกติก็ติดต่อเบอร์อาจารย์มาทางนี้โดยตรงนะครับ
รับผม
ศูนย์ศูนย์เก้าหก
ใคร
นะครับ
นะครับ
ใครใครคนที่สงสัยผมได้คลายข้อสงสัยให้บางส่วนแล้วนะครับ
ยกแล้ว
ถ้าท่านอยากจะคลายสงสัยร้อยหนึ่ง
ครับได้ไปเลยครับผมก็
ใช่ครับ
เพื่อความสบายใจนะครับ
ท่านประธานผมอยู่ไหน
นี่ครับเบอร์ผมนะครับ
ท่านประธานมาช่วยมอบหนังสือ
ศูนย์ศูนย์เก้าหกนะครับเจ็ดแปดหนึ่งหกศูนย์เก้าสี่นะครับ
แค่นี้ครับ
อาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ